ได้เจอพี่เทนนิส อาเดรียน่า จอมเตะสเปนเก็บตัวซ้อมเมืองไทยประสบการณ์เพียบ ถือเป็นช่วงเวลาสุดประทับใจของอาเดรียน่า เซเรโซ อิเกลเซียสนักเทควันโดสาวดาวรุ่งชาวสเปนคู่ปรับของเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมนักกีฬาเทควันโดของสเปนได้เดินทางมาเก็บตัวร่วมฝึกซ้อมในบ้านเราที่ศูนย์ฝึกซ้อมเทควันโดภายในสมาคมกีฬาเทควันโดการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นเวลา 10 วัน งานนี้ทำให้จอมเตะสาวดาวรุ่งวัย 19 ปีได้มีโอกาสเจอกับพาณิภัควงศ์พัฒนกิจจอมเตะสาวไทยที่เคยดวลกันมาในเกมรอบชิงชนะเลิศเหรียญทองโตเกียว 2020 และได้ร่วมฝึกซ้อมด้วยกัน นอกจากนี้ยังได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับประเทศไทย ซึ่งเจ้าตัวได้เดินทางไปเที่ยวสถานที่สำคัญต่างๆในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สนามมวยราชดำเนินรวมทั้งเดินทางขึ้นเหนือไปเที่ยวปางช้างที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอาเดรียนาได้โพสต์ภาพและข้อความลงในโลกออนไลน์สั้นๆได้ใจความว่าช่วงเวลาสุดวิเศษหลังจากได้เจอหลายสิ่งหลายอย่างที่ประเทศไทยและเชื่อว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่เธอประทับใจแน่นอน